เราจะไปเอาของนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้เราจุดรับของครับ ก็เยอะมืดเงี้ยครับ ความจริงมัน สวัสดีครับผมเบล StayHigh นะครับตอนนี้จะมาแปลกตาหน่อยเพราะว่าปกติจะเป็นพี่เต้ StayHigh นะครับวันนี้ <laughs> พี่เต้แกไม่ค่อยว่างครับเลยเราต้องเราต้องทำต่อไปนะช่องเรา ตอนนี้ ผมตากล้องนะครับ ถ่ายตัวเองแม่งเลย คือเราตอนนี้เรายังคงคอนเซปต์เดิมนะครับว่าเราจะทำเกี่ยวกับสายเขียวเหมือนเดิมนะครับ StayHigh แล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวปกตินะครับเดี๋ยวเราจะกลับมารันวงการอีกครั้ง คือภารกิจของเราวันนี้ครับที่เราจะมาถ่ายโชว์ก็คือ เราจะไป เราจะไปเอาของนะครับวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังรอทีมงานอีกหนึ่งคนครับที่เป็นสมาชิกใหม่ของ StayHigh นะครับ ก็คือสมโจ้ StayHigh ครับ เดี๋ยวเราแกลงมากันดูผมแต่งตัว แต่งตัวนี้ก็คือแบบ เหมือนไปเอาแบบยาแล้วนะ <laughs> แต่งตัวกู แต่เราเรารอรอสมโจ้นะครับ เนี่ย
รถอะ
รถอะไรล่ะพี่ ไปส่งก่อน
เฮ้ยไม่เอาไม่ไปไม่ไอ้เหี้ย ไม่อยากไปในเมืองเดี๋ยวโดนตำรวจเล่นนะ
ไป นี่ไง เนี่ยจอดหน้าเนี่ย
อ๋อคันนี้เหรอ
เฮ้ยแนะนำตัวดิ เรา
สวัสดีครับผมผมโจ้ฮะ
สมาชิกใหม่
ผมโจ้ StayHigh ครับสมาชิกใหม่ครับ
อันนี้ อันนี้คือบิ๊กไบค์เราจะหนีตำรวจนะ
พรางตัวพรางตัว
เออ
เจอแล้วเจอรถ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 แล้ว
อ่า นี่ตัวแรงตัวแรง คือกูต้องกูต้องปั่นคันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงวะ
เออสแกนเลย
นี่ครับ นี่ ไงต่อ อ่าเอาแล้ว
เฮ้ยได้ว่ะมีเสียงว่ะ
คือตัวแรงโอ้ยเหี้ยแม่งสูงกว่า
หันหันหัวทางนู้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางนู้น
ไอ้เหี้ย อะไรของแม่ง
โอ้ตายแล้วเอานี่ขึ้นดิ
ตั้งขึ้นเฮ้ย
ขยับไปข้างหน้าก่อน โอเค
เหมือนกูขโมยรถอะไอ้สัตว์
ไม่เคยไม่เหมือนหรอก วางแมปก่อน
เดี๋ยวเราจะไปเอาของที่ไหนก็ ตามนะครับไปเร็ว ทำเวลาเร็ว เดี๋ยวตำรวจเล่น
ไปทางไม่มีตำรวจ
เออไปดีไปดีไปดีเร็ว คือรับรับรอรอมาตอนนี้ แรงนะครับเห็นอย่างนี้แรงนะครับอย่าอย่าดูถูกอย่าดูถูก ตัวแรงอะครับ แต่งตัวแบบทรงหนีของอะ
ขึ้นเลนจักรยานไปเรื่อยๆขึ้นข้างบน
โอเคโอเคขึ้นเขานะครับไปครับอันนี้ ไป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  คือตอนนี้ไม่ต้องออกแรงครับแค่ปั่น
ยาวเลยยาวเลย
แค่ปั่นมันก็แบบเป็นไฟฟ้าเลยเฮ้ยไป อี โคตรเฟี้ยวอ่ะ
นี่เปิดทางครั้งแรกปะเนี่ย
เออเอออันนี้เป็นเลนจักรยานนะครับจักรยานโดยเฉพาะ ไม่มีใครมาเล่นเราในเลนนี้ โอ้ยแรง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 เอาเรื่องนะครับ มีตำรวจของจริง เดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับว่าพี่เต้ของเรายังอยู่นะครับแต่ช่วงนี้แกแบบไม่ว่างแกทำชีวิตจริงให้ดีก่อน <laughs> ไม่ต้องพี่เต้ทุกคนเลยตอนนี้ทำชีวิตจริงให้ดีครับแต่พอดีพวกผมผมว่างไง ก็เลยแบบถ่ายอะไรให้ทุกคนดูก็เนี่ยแหละครับ เหตุผลที่ช่างกล้องอย่างผมต้องมาออกก่อนกับสมาชิกใหม่นะครับผมโจ้ stayhigh ดีดีดีกูแรง เอ้ย
นี่เราไม่ได้บอกลายแทงนะ
ที่นี่เขามีกฎหมายครับเสพได้แต่ห้ามซื้อขายเชี่ยมันไม่ไป เสพได้แต่ห้ามซื้อขายนะครับ แบบอารมณ์แบบสมมติว่าตำรวจมาเจอในเราแบบอ๋อโอเคอยู่มีกัญชาใช่ไหม ตำรวจจะไม่จับนะก็บอกว่าเราไปปาร์ตี้เราเอาไปใช้กับปาร์ตี้จบแต่ถ้ามีเยอะเกินแล้วเราเหมือนแบบอารมณ์เหมือนขายก็จะโดนนะครับ จักรยานเขาก็มีกฎของเขานะครับ เห็นไหมเห็นไหม ว่าติดไฟแดงอยู่ห้ามปั่น ไอ้นี่มันไม่รอรถมันแรงกว่า เราก็ต้อง
ถามเปล่า
ไปดิไปดิตามไปเลย เห็นเห็นที่บรรยากาศตอนนี้เปลี่ยวๆนะครับคือมีกล้องนะครับมีกล้องทุกมุมปลอดภัยครับปลอดภัย เดินผู้หญิงเดินคนเดียวก็ ก็อันตรายอยู่ดี ไอ้เหี้ยกูติด ติดติดติดกูก็ฟ้า ฟ้าไฟแดงแม่งนี่ครับของจริง ไทยก็ใช้ได้นะครับนี่ ก็ตอนนี้เราจุดรับของครับ ก็จะมืดๆอย่างเงี้ยครับ ความจริงมัน มันก็ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกให้ที่สว่างสว่างก็ได้แต่พอดีบ้านบ้านของคนที่เอาของอยู่แถวนี้ <laughs> ก็ตามนี้แหละครับไม่มีมีอะไรหรอกครับมันก็ไม่ได้ถูกกฎหมายหรอกครับเทาๆครับตอนนี้กัญชาให้นี่ตรวจก็ทำอ้าวโอ้โหได้ของคนเร็วโอเคครับเดี๋ยวเรา ค่อยสรุปกัน อันนี้เรามาถึงจุดหมายครับที่พักแล้วกดโพสเราเดินทางประมาณเกือบ ตอนนี้มันสองกิโลแล้วครับแต่ ก่อนเมื่อกี้เราปั่นไปหกกิโลอะ
หกกิโลได้อยู่
พอ เอ็กซ์โต้ไหนวะ
อ๋อถ่ายจักรยานว่าจอดตรงไหน ถ่ายจักรยานไปถ่ายไกลๆนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ไหมนี่ไงเส้นทางที่เราขับ
ไอไอ ไอเฮียยี่สิบเจ็ดดอลเลยวะ
อุ้ย โอเคครับโดนโดนเสียหมาไปแล้วครับ
เสียมาครับ ถือว่ายี่สิบเจ็ดดอลอย่าปั่นนะครับปั่นเฮียนี่โอเคครับสรุปสรุปวันนี้ยังไง
นี่ทุกคนเรามีอะไรให้ดูนิดนึงอ่ะ ให้ดูนิดนึง
ไม่ดีมะ ไอไอพวกขี้ยา
ยังไงล่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยฝากตัวด้วยนะครับผมโจ้นะครับ StayHigh นะฮะ
อ่าสมาชิกใหม่
ก็เป็นสมาชิกใหม่ก็
ไม่ได้มาแทนพี่เต้นะ
ช่วงที่ ช่วงที่พี่เต้เปื่อยๆแล้วผมก็จะมา
<laughs>
หาอะไรทำกับ เบลแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไงก็ติดติดตามติดตามต่อไปแล้วกันว่าจะทำอะไร
เดี๋ยวเจอกันเจอกันคลิปหน้าเจอกัน
นะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับมาไงวันนี้ขอบคุณมากครับ StayHigh